สวัสดีครับ ไอ Horror นะครับ เกมกระสือ หลอกหลอน กระสือหลอกหลอน น่ากลัว กระสือคฤหาสน์ร้าง หลอกหลอน กระสือน่ากลัว น่ากลัวกันไหมจ๊ะ น่ากลัว นี่น่ากลัว กลัวหรือเปล่า นี่ นี่ น่ากลัวนะจ๊ะ น่ากลัวใช่ไหมจ๊ะ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ นี่ เฮ้ย เปียโนระทึก เปียโนระทึก ต้องหมุนก่อน หมุนก่อน นี่หมุนเลย หมุนรุกโรก หมุนตริวตริว นี่ เอ้ย ออกมาเลยผี ผีนั่นว่าผีผี ดูสิ ดูสิ ดูสิผี ไปซะแล้วเนี่ย โอ้ยผี ผีผี เรื่องผีผีเลย เฮ้ย เรื่องผี งานนี้มีผี มีผี ที่นี่มีผี ผี ผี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 เอ้ย เฮ้ย โดนผีหลอกเลย เฮ้ย โดนผีหลอกเลยนั่น ฉันละโดนผีหลอก หลอกหลอน เฮ้ย มาโดนผีหลอก เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอก เออ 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 หนาวสั่น เฮ้ย เฮ้ย ฮ่า เออ เออ ศีรษะถึงทรวง จี๊ดจ๊าดถึงทรวงเลย ถึงทรวงเลย จี๊ดจ๊าด จี้จัวถึงสวงเลย ผี ออกมาซะดีๆนี่ ผี ผีผีผีเผลอเผลอเลย ผีมาแล้วเนี่ยสั่นเลยเอ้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 ยเดี๋ยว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 เอ้ย ไม่ทันตั้งตัวเลย อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ตั้งตัว หลอนมาก